สวัสดีจ้า
อ้าว สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรานิวนอนดู
เย้
ฮ่าฮ่าเฮ
เป็นปะ
อยู่กับนิวจ้า
พลอยค่ะ
อุ้ยคอ คอหัก
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะพี่นิว
YouTube ช่องนี้นะฮะ Oxygen Official ก่อนจะเริ่มงานก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกัน ถ้ามันรู้สึกว่า เอ้ย จิ้นฟินนะฮะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะฮะ แท็กมาที่นิวนอนดูภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะ ฝาก Facebook TikTok Twitter ด้วยนะตามกันไว้นะฮะ วันนี้รีบนิดหนึ่งเนี่ยฮะ เพราะว่าอยู่กับตอนสั้นๆของ KinnPorsche The Series EP ที่
ใช่
6 ซึ่งเป็น Special เพิ่มมาประมาณ7-8นาทีเท่านั้นเองนะฮะ ก็มา reaction กันนะฮะ ว่าการที่ออกมาจากป่าหรือยังนะ ครั้งก่อนไม่ใช่ยังอยู่ที่ป่าอยู่
ครั้งก่อนเนี่ยโดนยิงที่ป่่า
อา คุณคีนแล้ว ตอนนี้จะเดินทางมายังไงต่อ เออหรือจะไม่เดินทางหรืออยู่ที่เดิมหรือยังไง
เออ เห็นเขาบอกว่าเป็นเป็นตอนต่อช่วยเสริมกันเข้าไปอีกเราก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงอะทุกคน
อ่า ไปดูกันนะฮะ KinnPorsche The Series Special EP ที่ 6 นะฮะ
คุณหมอแน่ใจแล้วใช่ไหม
คุณหมอแน่ใจแล้วใช่ไหม
อ้าว ออกมาจากป่าเลยมาโรงพยาบาล
โหชุดโรงพยาบาลเฮ้ยบริการคนใหม่หรอ
แล้วคินน่ะ ไอ้พอด ไอ้คินน่ะ
เป็นอะไร
เฮ้ย
ไอ้คิน
แกงไหมสภาพ แทนคุณเหรอ
ไม่มีใครเชื่อแทนคุณเลยเหรอ
กูไม่เชื่อ
คุณหนู
ไม่มีใคร เอ๊ะ
คินมัน
ไอ้เชี่ยเชี่ย
จมูกลูกเจ็บใช่ไหม
โอ้โหแทนคุณ
คุณหนูเงียบๆครับ
ใหญ่ไปนิดนึง
กูว่ากูว่าใช่ กูว่าใช่
ใหญ่ไปนิดนึงนะแทนคุณ
กูว่าเวอร์กูว่าเวอร์
ไอ้คินพ้นขีดอะไรแล้ว มันแค่ยังไม่ฟื้นเฉยๆ
โอ้ยเล่นหาเรื่องไม่เรื่องเวลา
อ้าว
ไอ้พอดนี่คุณหนู
มึงด่าแทนคุณได้เหรอ
ด่าทุกคน มึงเหลือ
เฮ้ย
เหลือคิมนะที่ยังไม่เจอความปากจัดเนี้ย
เหลือคุณกรณ์ด้วย
ช้าก่อนอานนท์เราจะด่าคุณกรณ์ไม่ได้เนาะเกินไป
แซ่บว่ะไอคนนี้มันน่าจ้างว่ะ
หนูนะเว้ย
เออ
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 คุณหนู
คุณหนูนะเว้ย
เล่นไม่ได้เลยหรือไงโมโหอะไรมันวะ
อุ้ยแล้วไม่โกรธด้วย ไม่โกรธด้วย
แล้วคินห้องไหนอะ
ก็สนิทกันไง ดูซีรีส์มาด้วยกันตั้งหลายตอน
นู่น
เออ
ห้องไหนอะ
แล้วก็ไปเมาด้วยกันมาตั้งหลายตอน
นู่น
ไม่มีเลขห้องอ๋ออยู่ห้องไหนห้องนู้นอะ
มึงไปไหนอะมันยังไม่ฟื้น เออ
เอา
เล่นใหญ่ขนาดนั้นวะ
อ๋อ เป็นเธอค่ะคนที่เล่นใหญ่อ่ะ
กูเป็นพี่มันอะ กูยังไม่เล่นใหญ่ขนาดนั้นเลย
เธอเล่นใหญ่เจ็ดสุด
โอ้
เมื่อกี้ใหญ่เลยนะ
ฉันคุณ
ดูหน้าพี่ดูหน้าพี่ดิ
อืม เจ็บหนัก
เหมือนห้องโรงแรมส่วนตัวมากกว่าโรงพยาบาลอะ
อืมแล้วก็ทำเป็นโรงพยาบาลของตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมถึงไม่บอกว่ามีเลขห้อง
คุณคินเป็นไงบ้างครับ
ทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ไม่มี โห คุณเขานอนป่วยยังไงให้ดูดีกว่าฉัน
เรา เราไม่เห็นการขนย้ายจาก
ไม่เห็นไม่เห็น
โขดหินนั้นมาโรงพยาบาล ใช้คอไหมหรือยังไง
ใช้คอหรืออาจจะใช้คอก็ได้
อืม
โอ้
เป็นห่วงเวอร์
โอ้ตัวเองไม่เจ็บแล้วเลยหาย
ก็เจ็บอยู่ก็มีผ้าก๊อซอยู่ที่อกอะ
ไม่หมายถึงไง หายหายแล้วเลย ว้าว
เอ้า
อ้าวสวัสดีพอด
โว้ว
เอาดอกไม้มาให้พี่ชายอย่างเงี้ยเหรอ หรือมาให้พอด
พี่ลองยังไม่ฟื้นอีกเหรอ
พี่รองว่ะ
ยังเลย แล้วนี่เอาดอกไม้มาเยี่ยมคินเหรอ
อย่าบอกมาให้พอดนะไม่เอานะ
เปล่า
อืม
ผมว่าไม่เยี่ยมพอด
เอ้า
อืม
เดี๋ยวคินได้ยินอีก
กุหลาบเหลือง
แทนอะไร
แปลว่า มิตรภาพและความห่วงใย
ความหมายดีมากกุหลาบเหลืองอะ
และยังมีความหมายแฝง แปลว่ารัก
เอ้า
ที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน
เอาเอ้า แล้วคินตื่น
ตั้งนาน
ตื่นนานแล้ว
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะ
อะไรจะไม่แยกพอดลดพอดดูแพงขึ้นอีกนิดนึงห้าเปอร์เซ็นต์
เอาไปแล้วเหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
สวย สวย
ถ้าอยู่ต่อ
เป็นกว้าง
พี่ลองอาจจะเสียอารมณ์ไปเปล่าๆ
อ๋อโอเค
อ่า ก็รู้นี่
ผมไปก่อนนะพอด
เดี๋ยว เอาดอกไม้ของมึงกลับไปด้วย
ยังไงสิฮึ
เขาไม่ให้เขาห่วง เขาไม่ให้ให้ดอกไม้กัน
กูแพ้ดอกไม้
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะติดตัวบริการดกู
แพ้ตอนไหนก่อน
อยู่ในป่าไม่เป็นไรเลย งงมาก โหดนตรีแบบว่า
โหอาโปเอาผมลง
งั้นเดี๋ยวกู
ฉันแพ้
ไปก่อนนะ ไม่กลัวละ
อยู่นี่
จะไปไหน
เออ มานี่
มึงจะปล่อยให้เจ้านายนอนคนเดียวจริงๆเหรอ
อ้าวแล้วปกติยังไงอะอ๋อ
ทำไม
แต่อยู่ในป่าเขานอนด้วย
เออ
มึงนอนคนเดียวไม่ได้เลยไง
จะต้องผูกมือกันอีกเหรอ
ตลอด
จะต้องใส่มือกัน
กูลางานอยู่เว้ย
เฮ้ยลางานอยู่เว้ยก็ไม่ได้ฐาน
มึงจะกลับไปนอนคนเดียวจริงๆเหรอวะ
ไม่ได้อยู่ในฐานะบอดี้การ์ด
โรงพยาบาลนี้ผีดุนะเว้ย
โอ้โห
กลัว
รู้ว่าลูกกูกลัวก็คือเอาเลย
มึงคิดว่าพูดงี้แล้วกูจะกลัวเหรอ
กลัว
ใช่ แม่ว่าใช่ โอ๊ยพอดมึงลูกกูไม่เคยกลัวเลยเลย นอกจากผี
เอ็นดูอ่ะ
ดูห่มผ้าด
กูไม่ได้กลัวนะ
ิ โหแล้วเตียงกี่ฟุตอะแปดสี่ฟุตหรือเปล่า
แต่ห้องนู้นแม่งเย็นเกิน
ดูนอนดิ
ที่นอนที่นอนในแปดสิบฟุต
อ๋อโทษที มันดูใหญ่ มันดูเป็นบัลลังก์อะ
อืมใหญ่มาก ตลกพอรู้ตัวตัวตัวแค่นั้นนะ
เอ็นดู
ทำไมตอนนั้นมึงถึงกลับมา
โอ้โหไม่
โอ้เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าขนาดนั้น
มึงเคยทำอะไรที่ไม่มีเหตุผลปะล่ะ
ไม่กลับมาก็ไม่ใช่คนละมั้งเห็นเขาตายอ่ะดิ
ปล่อยเหรอ ปล่อยให้โดนยิง
แล้วตัวเองรอดไม่ได้ก็ไม่รอดไม่ตายไม่รอดเหมือนกันตาย
เคย
เมื่อวานก็ดูไม่มีเหตุผลเหมือนกัน
กับมึงไง
พี่ว่านะลูก ตอนที่เอากุญแจมือติดกันอยู่หลายวัน ก็ไม่มีเหตุผลแม่ว่า
อืม โอ้โหเขาหล่อจังเลยนะคุณมายอ่ะ
ปล่อยให้เมียทุบหัว
และที่ป๊ากูให้เวลามึงกลับไปคิดเจ็ดวัน
เหมือนกัน ยังไง
สรุป มึงอยากกลับมาเป็นบอดี้การ์ดให้กูไหม
ไม่ไม่มา
เฮ้ย ยังถามอยู่เหรอ ยังแบบ
แล้วที่กูนอนอยู่เนี่ย
เป็นเมีย เป็นเมีย
มึงยังต้องถามอีกเหรอ
เป็นเมีย เป็นเมีย ไม่ได้เป็นบอดี้การ์ด
มันดูอบอุ่นจังเลย
มึง
มึงอยากโทรหาน้องไหม
เอาให้โทษ
อยากดิ
เหนือทุกข้อห้าม
ได้เหรอ
อยู่เหนือทุกกฎ
เออ
แหกทุกกฎที่มี
เกณฑ์
เสียการปกครองมาก ๆ เลยอ่ะ มีเมียแบบเนี้ย
และเอาโทรศัพท์ให้โทรเลย โอ้โห อย่าให้ใครรู้นะ อย่าให้คนอื่นรู
เออ มันเสียการปกครองนะคุณกิน
้ และปกติโทรออกต้องบันทึกเสียง ต้องมีการเช็ค
เออ
ไม่
ก็เนี่ยอยู่ข้างๆโทรได้ มาพูดเอง ฟังเอง
ฮัลโหลเช่
โหลเฮีย เฮียหายไปไหนเนี่ย ผมกลับมาไม่เจอ เฮียโอเคดีใช่ไหม
อ๋อกลับจากค่ายแล้ว
กูติดธุระด่วนน่ะ กูคิดถึงมึงนะ มึงเป็นไงบ้าง
ผมก็คิดถึงเฮียโคตรๆ
น่ารักว่ะ
เจอแป๊บเดียวยังไม่หายคิดถึงเลย
แค่เสียงยังน่ารักเลยอะ
ถ้าเฮียว่างอ่ะ แวะมาหาผมอีกนะ
เขามีงานเนอะมันไปได้เหรอลูก
เขามีผัว
อืม
พี่อ้อก็มีผัว ติดผัวแหละ
ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอก
กูรักมึงนะเช่ ดูแลตัวเองดีๆอะ
เห็นปะเขาเป็นพี่น้องนุ่มนิ่มอะ
ผมก็รักเฮียที่สุดในโลกเลย
แบบบอกความรู้สึกต่อกันตลอด
อืม
โอ้มีกำ
และและคินจะไม่รักยังไงไหวสภาพ
มีกำลังใจแล้วทีเนี้ย น้องบอกรักที่สุดในโลกอะอืมวิ่งฝ่าดงกระสุนกับระเบิด
พักก่อนเพิ่งผ่ามา นอนให้มันหายก่อนแผล
โอเค โอเค เอ้า
แล้วก็ซบไหล่กันอย่างเงี้ยเหรอ
ขยับทำไมอ่ะ ก่อนหน้านี้ไงเขาแบบ
ขอบคุณนะ
จับมือกันมาโดยตลอด เขาว่าอาการหนักเหมือนกันนะเขาคนนั้นอาการหนักเหมือนกันนะครับ
ยังเจ็บอยู่มากปะเนี่ย
โอ้ยหายแล้วเนี่ยหาย
ถ้าไม่เจ็บจะซบ
ไกลหัวใจตั้งเยอะ
ไม่นะ <laughs> แม้ว่ามันแม้ว่ามัน เบียดเบียดอยู่นะ เบียดเบียดอยู่นะ
ปากยังดีอยู่ แสดงว่าไม่เป็นไรมาก
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเป็นใครมาลูกหัวโอ้ยแล้วมือ คุณ
อุ้ยเพลงจบแล้ว แต่งจบแล้ว
จบแล้ว อ่า move on ไม่ได้ค่ะ มีคน move on ไม่ได้ค่ะ จบแล้วแปดนาทีใจเย็นๆอารมณ์มันต่อเนื่องอะเนาะอารมณ์เรามันต่อเนื่อง
เป็นซีรีส์ที่ไม่ได้ท้ากับชีวิตที่มีประสบการณ์ผ่านมา
อุ้ยมันจะเป็นทัดยังไงล่ะพี่
แต่ว่าสองคนนี้ทำให้เราเข้าไปสู่ความรู้สึกนั้น
ข้างใน
รู้สึกกดดันไปด้วยตอนเขาเจอปัญหา รู้สึกรักไปด้วยตอนที่เขารักกัน รู้สึกจั๊กจี้หู รู้สึกอบอุ่นตอนที่เขาซบกัน
เจ็บไหมตอนโดนยิงเจ็บไหม
มันสะเทือนความรู้สึกเรา
เออ
เราไม่อยากให้ใครเขาเป็นอะไรเลยในซีรีส์นี้
ใช่ไหม
แล้วก็ตอนที่เขาซบกันเราเห็นถึงความรู้สึกที่มันพาไปแบบว่าเหตุผลช่างมัน ขอให้คนที่อยู่ตรงนี้ของเราอะได้อยู่กับเราแล้วเราได้รักเขาจริง ๆ บทดีมาก <sighs> อบอุ่นหัวใจ
เข้าใจเลยว่า อันนี้คือ special จริงๆ นี่คือของขวัญนะที่เขาตั้งใจทำเพื่อมอบให้แฟนคลับ ที่สนับสนุนเรารู้สึกว่า
มันดีจังเลยเนาะ
มันดีอ่ะ
แล้วอโปถึงมากเลยอะช็อตยิ้มกริบอะยิ้มกรุบอะแล้วคุณมายก็ล่อแล้วหอ
อ้าวไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
แล้ว inner สายตาก็ดูรักกันรักรักตอนนี้
เออ มันดูก้าวข้ามไปแล้วอ่ะ
รักมาก
ฉันชอบทุกการสัมผัสของเขาเลยอะที่แบบจับมือกันลูบหัวกันแอบอิงซบกันแล้วรู้สึกเขาก้าวข้ามแล้วป่ะใช่ไหม
เวกัสทำเพราะพ่อสั่งหรือรักจริงก็ไม่รู้ตอนนี้งง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้ยังจับไม่ได้เดี๋ยวต้องรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีจุดพลิกผันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวต้องรอคนอย่างพอดอะ
อ่าฮะ
จะทำให้ทุกคนหลงรัก
ใช่เขาเป็นคนดี
ด้วยความที่เขามีเสน่ห์อะเราทำให้ทุกคนอะหลงรัก แต่เรารู้แหละว่าความพอดอะมันซื่อตรง ต่อให้มีใครเข้ามาจะไม่หวั่นไหวแน่นอนเรามั่นใจในลูกเราคนนี้
เหรอ
ถึงแม้ตอนแรกเราจะหนักตีด้วยการที่เป็นบอดี้การ์ดแต่ทำตัวไม่เหมาะสมก็ตาม
เขาอาจจะแบบว่าเป็นผู้ชายมาตลอดพอมีผัวสักคนหนึ่งคงอยากจะไปให้คุณคินคนเดียวแหละที่จะยอม
ไม่หมายถึงว่าต่อให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาไงเออเรารู้สึกว่าแบบ
จะไม่มีบทบาทก็ จะทำอะไรพอไม่ได้แล้วใช่ไหมจะเป็นคุณคินคนเดียวใช่ไหมจากเนี้ยหลังจากนี้เลยทั้งชีวิต
เออ อืมเพราะว่าพอดมันไม่ใช่คนที่มีรับลมคมในมีความอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันเป็นคนที่
ก็รู้สึกไปเลย
เออเป็นคนที่รู้สึกยังไงรู้สึกอย่างนั้นตรงถ้ามีรู้สึกดีแล้วก็จะรู้สึกดีจะไปเลย
แสดงไปเลย อืม ไปเลยอืม
ถ้ามีคนอื่นเข้ามาจะไม่มีแบบวุบวับแบ่งใจไปอะไรเงี้ย
วกแวกวกแวกไม่มีอืม
เออไม่มี เรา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 ว่าลูกเราเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วจะไปมีคนอื่นต่ออันนี้ก็เราก็ไม่รู้ไง
อืม
เอ
อ่า ก็ไปเรื่อยๆนะฮะ
อ
กับ KinnPorsche The Series ถึงตอนจบนะฮะ EP นี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันมานะฮะ แล้วก็ขอบคุณแทนน้องๆด้วยที่มีแฟนคลับมากมายเหลือเกินกับ
ใช
นักแสดงกลุ่มนี้ที่มีความสามารถมากมายและทุ่มเทในการทำงานเหลือเกินนะฮะ
่
ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฮะ นี่นดูช่องนี้นะฮะ YouTube Oxygen Official นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกัน มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกัน พูดไปแล้วนะ แล้วก็ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะแฮชแท็กที่ KinnPorsche The Series แล้วก็ที่แฮชแท็กที่นินอนดูนะฮะภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเจอกันใหม่กับ EP ที่7 8 9 10 1 3 10 1 2 3 4 ลาก่อนฮะ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีฮะ
บาย
บายฮะ